เย่อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อพีกะ
เอ้าทำไมอย่างนั้นวะ โหเดมอนคันเล็กมากเลย
แววให้มอสกระบุญแล้วเนี่ย
นี่ทะเบียนนี่โคตรเท่จิวมาดันเป็นเพื่อนดี
เงาเหี้ยรถกูแรงของมึงอยู่
โอ้ก็เดมอนเหมือนกันแหละ
เรียมอนเหี้ยไอ้สัตว์กูลงเอ็มสัตว์
ดูคติน้อยแต่821ไง
กูลงเอ็มสเล้งไอ้สัตว์
เห็นสแลด มันก็ขึ้นเดมอนหมดเลยว่าโหคันเล็กมากเลยกูไม่น่าลงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วมึงเอามอสไปหาพ่อมึง
นี่ คอไทเทเนียมด้วยคอไทเทเนียมโอ้ยแม่งยกหน้าให้เองด้วยว่ะ
ไอ้สัตว์เป็นสติกเกอร์ไอ้เหี้ย
คอไทเทเนียมโอ้ยมันก็ละลายเกียร์โยงด้วยมีเกียร์โยง ท่อนี่ท่ออะไรเนี่ยอะค่ะ
เกียร์โยน
เกียร์โยงเกียร์โยงรีวิวรถกันหน่อยดีกว่า สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเดมอนนะครับ
อย่างแรกครับผมเป็นรถผิดกฎหมายครับผม
<laughs> แน่นอนนะนี่เป็นท่ออะไรเนี่ย
รถขโมยมาครับผม
อาคาโลลิกอาคาโลลิก <laughs> อาคาโพวิกเกียร์โยงครับเกียร์โยง
โควิดไอ้สัตว์
คอเลตไทเท นี่โอ้โหโชคนี่ไม่ใช่โชค
นั่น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 มาโดนมาโดนคุย
นี่แฮนอ้วนแฮนอ้วนทรงหมอบเป็นไง
แฮนอ้วนนะผม
เฮ้ยตอกย้ำ กระจก CRG ดีกระจก CRG แท้ปอกแฮน
แฮนอ้วนที่เฮียดำ
เฮ้ยไม่ใช่กูอ้วนสูงนี่ปอกแฮน
อ๋อ
ปอกแฮนโดมิโนปอกแฮนโดมิโน
อ้วนสูง
เรามาดูชุดล่างแล้วโชว์
แฮนอ้วนนะแฮนอ้วนแฮนอ้วน
เดี๋ยวเรามาดูปั๊มเบรกหน้ากันเลยดีกว่า
ปั๊มเบรกเบมโบ
ปั๊มหน้าก็เป็นเบมโบนะครับ เดี๋ยวนะมีหมุดไหมมีหมุด เป็นปั๊มอะไรนะอ้าวปั๊มน้ำมันนี่หว่าปั๊มตู้ปลา จานแต่งไงจานแต่ง จานใส่ข้าวแล้วก็ปั๊มเบรก เบมโบหมุดทองลัสซี่ มีสายถักด้วยสายถักของ เพเดเอ้าอยู่ดีก็ได้ตังค์เว้ย ถ่ายสั้นถ่ายสั้น เฮ้ยทำไมมันกิ้งให้กูวะอ๋อกด C นี่เป็นไงทะเบียนเชียงใหม่เขาเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ยกันดีดวะกันดีดวะที่ครอบล้ออ่ะ เออ คืออยู่เดียวปั๊มหลังก็เป็นด้วงเบมโบจานแต่งจานแต่งสายถักด้วยมีสายถัก ชกหลังโอลินครับ
ไปหัก
สายถักหักหักหักก็พัง นี่มี crash bar ไม่มีนี่หว่ามีกันล้มไหมไม่กันล้มไม่มีนะ เฮ้ยแต่คันนี้ก็ละเอียดดีสวยเรามาดูเรือนไม้กันเลยดีกว่าทิป A ทิป B ทุย
หนังโป๊อะไรอ่ะ
ดูไปดิดูดิเราจะมาทดสอบกันว่าไมค์มันจะขึ้นไหมกลัวไม่ขึ้นแน่นอนแล้วดูมือมาดิ <laughs> เลยแฮนด์อีกนี่อันนี้ไม่ใช่โช้คธรรมดานะจิว
ไอ
โช้ค upside down <laughs> นี่ไม่ใช่โช้คธรรมดาด้วยโช้คหัวกลับ upside down ไหนลอง test โช้คนี่นุ่มไหมโอ้นุ่มมาก
นิ่ง
เนี่ยดันโลดันโล โอ้แม่งท่อแม่ง <laughs> เสียงแม่งไม่มีให้ลงเสียงไม่งั้นกูลงนะ จิวหลังทำเสียงเลยนะ
โอ้นั่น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 
อ๋อ <laughs>
พอใจยังสัตว์
เรามา top รีวิว top speed กันนะครับ top speed ดูยังไง
ได้ศูนย์ครับผม ลงเข็มไม่ยังไงไว้
นี่ ลงเข็มไม้ ลงได้เปล่าเฮ้ยน้ำทะเลไม่เดมอนกูทำไงล่ะโอ้ย
ใจเหี้ย
ต้องฆ่าตัวตายใช่ป่ะเขาบอกเซิร์ฟนี้ ฆ่าตัวตายไปก่อนเลย ตัดคลิปไปมา กลับมาอีกครั้งกับ Ducati Monster 125มันมารีวิวอะไรอีกดีเอ้า
795ไม่ใช่สัตว์
ไม่อันนี้125ไงเฮ้ยเรามีรถ เดี๋ยวกูลงจักรยานเป็นมอไซค์ดีกว่า น้ำมันหมดเว้ยเอาคันนี้ก็ได้อะ โอ้โหออกตัวหน้าลอย ได้ยินเสียงคนตายกูไปก่อนละ เย้ยรีบดันไปก่อน เรามาฟังรอบตัดกันเลยนะครับเฮ้ยนี่หัวคาบูไม่มีรอบตรงรอบตัด หน้ามันจะลอยตลอดเลยเว้ยนี่หน้าลอย แน่นอน
เอารางวัลแล้วหน้ามันจะลอยใช่ไหมล่ะ
เออ <laughs> หาคนยิงเล่นหน่อยดีกว่า เราขอจบการรีวิวหรือพรีวิววะช่างแม่งเหอะใครแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ